นุ้ยอีอีลือก็ลีกใหญ่ นุ้ยลือแบบพอดหมอหมออะไรก็จอดเนี่ย
ว่าบอลมุมนู้นนังลิกไอ้เนี่ยเนาะ
นี่นางลัง
เจาะล่างอย่างนะ
นางลังรุ่ยใหญ่
บาจูไมโครแต่ตู้จะเดิน
อืมใหญ่พี่
อ๋อปีนเปื้อนนู่นขนาดน่ะ
เอาเลยครับนารอครับ ประเดิมเก็บงาน นี่เลเลอ
ยับ
แย่แล้วเรา
บ่างูดเลย
โอ้
ยังแบะ
เดี๋ยวยางแตกเลย
เลื่อนมาเลยมาคลังเป็นเลื่อนโอ้หละ
ฮะ
เออ
มือ
ช่วงรอยติ
เลยดอลเลย
นี่เราจิตเรียนกระ
อ่ะตุ้ยกระช่วงให้นมหา
แรงว่า
ชาเล่จัดอีกแล้วครับ อีลือกับลิกใหญ่ตัวมือนู้นลิกแบวิลิกมาตรอน
ได้บอล อ่ะอย่าตุ้ยตัวมันก็ได้ออกมาเลยเด็กไรรองรอย
นี่คะแนนตูนตกอังดบ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
เปลี่ยน
ไม่ดีกัน
ฮะ
มาสตูมาไปโดนน้ำมันนังแบตกระโดดเฮ้ย
แม่อ้อยตา
บ่ได้ดอกเลือน
เราเพิ่มบ้าไม่อาจจะลูกเลยมัน
อืมถึงง่ายใหญ่เซเลาะเจ้าเหรอ
แต่ลองสิ
อ้อยตาเตรมบะโจจงคาลือลูกเนาะ.